มัน ตายไม่แม่นเท่าไหร่มึงอ่ะไม่แม่นเท่าไหร่ ตายไปดิตายไปดิ
เหี้ยพี่ทาง
ตายตัวหนึ่ง
ยิงมันแน่ยิงมันแน่ เดินก็มีไอ้เชี่ยแล้วกู
ตายสอง เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้แซมยิงมันดิ
ไม่รู้ รู้ดิ จะเข้าหาดิจะไปอาวีอะ
ไปดูอาวีก่อนไปทั้งนั้นนะ
ว่าปล่อยทางนี้น่าจะเจออยู่นะ
อ่ะ
เฮ้ยอีกเหรอ
เหี้ยเหนื่อย
ต่อมีเจอห้องเซฟป่ะต่อ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ข้าพเจ้าขอแล้วกันนะ
เปิดเซฟบอลเลย
ขอซีดีแล้วกัน
กูยังไม่เคยได้ของดีเลยตรงนั้นอ่ะ
อ้าว เป็นงั้นไป เนี่ยมันจะได้ตรงกูเนี่ยแหละต่อ
เออให้มันได้ก็ดี
เฮ้ยโรงงานเล็กหรือเปล่าเสียงปืนอะ โอ้โห สัตว์เลยของดีดี
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอ้าว
ดีมา
ตรง
อาวีหรือโรงงานเล็ก
อาวีมันมาช่องแคบอ่ะอืม
แคบราคาแคบราคา
ตรง mark ตรง mark
เอาแม่งเลย มี sniper พอดีเลยเพื่อน กูติดอะไรเนี่ยโอ้ย
หายไปไหนเราก็ไม่รู้ มัน ตายไม่แม่นเท่าไหร่มึงอ่ะไม่แม่นเท่าไหร่ <laughs>
เฮ้ยเอาเรื่องมาเพื่อนสวยมาสวยมา
กูก็เกือบแตก เฮ้ย อาร์ พีเควะ
มี
เอาคนละตัวกันนี่
มีอีกมีอีกมีอีก
เออเออไม่ทราบไม่ทราบ มีตีเดียว
ได้เองไงต่อ
อืม ตายไปดิตายไปดิ
เหี้ยพี่ทาง
ไหนวะ
ขึ้นเนินสิบร้อยห้าสิบ
ไม่เห็นเพื่อนมันวะ
ทางขึ้นเนินร้อยห้าสิบ
เพื่อนมันอยู่ไหนวะตัว อาร์ พี เค อะ
ทางขึ้นเนินร้อยห้าสิบ
เออใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ทางขึ้นเนินอ๋อ เหมือนจะมีตัวอ้อมนั่นอะ
เดี๋ยว
อ้อมหลังเราอะ
เดี๋ยวรอบ รอบสี่เพื่อน
ตายไอ้น็อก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 แล้วน็อกแล้ว
ก็เหรอ
เออน็อกแล้วไอ้ตัวขึ้นเนินอะทางขึ้นเนินอะ
ข้างล่างน็อกอ่ะ
เหี้ย มันร้อนแล้ววะ
โอ้เซตห้าด้วยปะ
บอกว่า
มันมันมันมีคนอ้อมนะ มันมีคนอ้อมตัวหนึ่งขึ้นขึ้นขึ้นฝั่งไอ้ฝั่งโรงงานเล็กอะ เฮ้ยกลับกลับขึ้นบนเขาตัวกลับขึ้นบนเขาคน เฮ้ยไม่ไม่ต้องละมันวิ่งมาทางกูละ เอาบอทนี่หว่า
โอเค
บอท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  แต่มันมีคนอ้อมจริงๆนะ
ไหนบอกกูมา
มันตายสามแล้วกลับขึ้นบนเขา มันอ้อมไปฝั่งโรงงานเล็กอ่ะวิ่งลงข้างล่างอ่ะ โอ้ยนี่ไง ยิงมันดิว สวย ไอ้แซม หน่วยผสมพยาบาล
ไปเพื่อนไปเพื่อนกำลังไปกูวิ่งอยู่เพื่อนกูวิ่งอยู่ กูเหนื่อยเพื่อนกูเหนื่อยแป๊บนึง เพื่อน
อุ้ยไอ้แซมมันหัวมึง เอาเอาเอาไม่ช่วยเสร็จไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
สวยสวยสวย
สวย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 
หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งไปวิ่งมาไอ้แม่ หรือว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ ตายซะมึงอ่ะตายซะ
แล้ว แล้วมันลูดขากูน็อก ดีนะ
มึงยังดีเพื่อนมึงยังน็อก
เออยังดีที่น็อก
ไม่งั้นส่งติดต่อยิงไว้เสร็จนะ
เสร็จไอ้ดิวหมดอะจบละ
เอา ทำแผลรักษาพยาบาลรักษาตัวให้ดีเพื่อน
ช่วยปัญหาเพื่อน แต่ก็ thank you ที่ช่วยกูได้
กูว่ากูจะตายซะหน่อยเถอะ เฮ้ย
ดีใจเจ้ออะไรกู อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรเพื่อนมีอะไรเกิดขึ้น
เสียงมาเสียงมา
ไอแซมตัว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 นั้นตัวข้างบนตรงทางขึ้นแล้วก็ไอตัวแรกที่ยิงตรงข้างกล่องตรงบอดยิงกูอะเหลือเหลือของเหลือ
เหลืออะไรวะเพื่อน
ไม่รู้มีแต่มีบางอย่างที่กูไม่ได้ค้นไม่ได้เก็บด้วย มีกล่องเครื่องมือไหมมีใครมีกล่องเครื่องมือไหม
ไม่มีตั้งแต่ค้นมายังไม่เจอเลย
ไม่มี ดู หมวกหมวกมันอะ หมวกห้ามัน ความทนทานเท่าไหร่เองรู้ไหม
อะไร
ห้าสิบใช่ไหม
เท่าไหร่
ห้าสิบใช่ไหมแต่ไอ้นี่
หมวกหมวกอะไร
เหลือสามสิบแปด หมวกห้าหมวกเมื่อกี้มาอะ
อ๋อ
ตอบแทนมันละ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคนวิ่งตามหลังพวกมึงมาเพื่อน
ไหน
ยิงมันตายยัง
มี ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน
ตรงไหนแซม
ข้างบนข้างบนตรงที่เออยู่บนของอ่ะ
โอ้กูโล่งเลย
ตรงที่รูด
อ่าอยู่ข้างบนต่ออยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนลงนาลงนาเพื่อน อุ้ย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 
มึงถอยได้ไหม
ทำไมยิงวะ
นะแซม
ไอ้เหี้ยแล้วเป็นเก็บเสียงซะด้วย
แซมแซม ไม่ต้องดันหรอกมั้ง
มันปาระเบิดเห็นมันปาระเบิดฝั่งเนี้ย
อะไรวะเพื่อน
มันอยู่ในน่าจะอยู่ในโรงงานหรือเปล่า
ลงนาตรงนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้เห็นมันปาระเบิดใส่แซมอะ
เออตอนแรกมันปาระเบิด ก็มันเหมือนจะมีตัวอีกตัวอยู่ข้างนอกเนี่ย
ตายแล้วใช่ไหมตัวหนึ่ง
เออตายตัวแล้ว
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
ตรงไหนวะ
นี่นี่ตรงเนี้ย
กูเหมือนโดน สไนเก็บเสียงที่ไหนสักที่นะ
นี่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เก็บเสียง
ไม่ใช่เพื่อนกูโดนอยู่เนี่ย
ตอนนี้เหรอ
บนเขานู่นเลยเพื่อน
แซมตายแล้ว
ไปดีกว่า
ตายแล้วต่อ
กูบอกแล้ว
<laughs> ไปดีกว่าแม่งไม่เห็นตัว
กูบอกแล้วว่ามันมาแล้ว
เพื่อนต้องขอโทษด้วยเพื่อน
อะไรก็ได้ก็ได้
<laughs> เฮีย
แล้วกูเหนื่อย แซมไม่ปา
มันยิงใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคนยิงมา
ตรงไหนเพื่อน
ไม่รู้น่าจะเขื่อน
หาอยู่
น่าจะเขื่อนวะ ใครยิงกูวะ แม่งฉับเดียว โอ้กระตุกอีกแล้วโอ้
เจ เซฟเออไอ้เหี้ย
ข้างหน้านู้นนะกูว่าต่อ
อ๋อข้างหน้าข้างหน้าเออ
นู่นนู่น
ยิงมันแน่ยิงมันแน่
ตายตัวหนึ่ง
เดินก็มีไอ้เหี้ยแล้วกู
ตายสอง เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้แซมยิงมันดิ
ไป
ตายสาม
โอ้ยกระสุนหมด
อืมเฮ้ยมันตายสามว่ะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยยิงกูเกือบตายไอ้สัส
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง มีอะไรน่าเก็บวะดูก่อน โอ้ยเกาะสี่อยู่
เก็บเองเก็บไปก่อนนะเดี๋ยวครับ ผ่าตัดแป๊บนึง
อืม
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดเกือบแตกเลยกู
กูกระสุนก็หมดกระโดดเป็นกุ้งเลยยองหยองเลยกูอ่ะ
อืม เจอวัยรุ่นมวยไปเสกไปดิ เมื่อกี้
กระสุนกูหมดแรงดีได้ต่ออยู่ตรงนั้น
มึงไปฟาร์มมาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยต่อมึงเล็งตรงนู้นดิบอทหรือคนวะเนี่ย
มึงก็บอกแต่ตรงนู้นอ่ะกูก็ไม่รู้ตรงนู้นมันมันคือตรงไหนอ่ะ
สองแปดศูนย์เนี่ย
<laughs> ตรงนู้นน่ะต่อ
สองแปดศูนย์ อ๋อบอทบอทบอทไอ้บอทมันวิ่งไปทางเคลื่อนเนี่ย
เนี่ยเพิ่งยิงบอทตรงนี้ตายเนี่ย นี่มันอยู่หลังกำแพงวะ เห็นละบอทนี่หว่า เฮ้ยนู่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้เลื่อยไม้นู่นน่ะ เนี่ยบอทวิ่งตามไปยิงมัน
ไอ้เหี้ย
เจ็บไหมไม่ลงเลยไหม มีตรงเซฟอะ
ขาวโพลนเลยเห็นเดียวยิงเมื่อกี้เนี่ย
เอวันกู เออเอวันนั้นน่ะ
ไอ้บนเขามี
หน้ากูหน้ากู
เออบนเขาเห็นแล้ว
เอามาเช้าก่อนก็ได้
หน้าหน้าเดียวเอ้ยหน้าแซมเลย
ตาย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 ตัว
ทีนี้ตรงกูทีเนี้ย
แป๊บนึงเพื่อน
ไอตัวที่ดิวยิงอ่ะ มันหายไปไหนวะ
เออ ดีหรือเปล่า
เดี๋ยวมันตายแล้ว
อุ้ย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 
นี่ไง
ตาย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 
สวย
สวยเพื่อนสวย หมดปะหรือว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ยิงหัวแล้วล่ะ
ถ้าหมด ก็จะได้ปั๊มยาก่อนเติมกระสุนก่อน
หมดไม่หมดก็มีจังหวะปั๊มก็ปั๊มเลยแซม
ครับครับยังแป๊บนึงนะเนี่ย
เหมือนมีคนกำลังมาเลย
เสียงใครยิงตรงนู้นนะ
เออ นั่นแหละ
ไหนต่อวะ
ไป ออกดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้มีศพว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเฮียโอ้โห เรียบร้อยเลยเพื่อน
ได้ไหมวะ
ในบ้านนี่แหละ ทางที่ไอ้ต่ออยู่นี่แหละ
เหรอ มันแตกเนี่ยเหรอ
เออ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 
น็อกน็อกเจ็ดห้า
เอามีตัว เพื่อนมันอยู่ไหน ข้างในหรือเปล่าต่อ
stamina ก็หมดโอ้
แค่วิ่งมาก็เหนื่อยแล้วเออ
เห็นศพคนกูก็จะไปเอาไอ้นั่นกูนึกว่าตรงนั้นไม่มี
ไอต่อเอ้ยเดี๋ยวได้ได้กระเป๋าแล้ว
นี่อ่ะเออปิดเป้มาโดนยิงหน่อยๆเออไอ้สัส
อ๋อ มึงค้นอยู่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
เออ กูจะปิดเป้ปิดไม่ทัน ไม่ได้ตั้งปิดเป้เมื่อโดนยิงไว้ไง อย่างใครวะ
ยิงก่อนอะ ยิงก่อนค่อยถาม
โอ้ยเหี้ยย่องย่อง
ทำไมกูไม่สลับหมวกวะ โอ้ย